สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกรกฎทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีในรอบของเดือนตุลาคมปี หกสาม ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูความหมายไปพร้อมกันเลยนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ชาวราศีกรกฎคะ คือจากที่แม่ดูรวมๆการเปิดไพ่ครั้งนี้นะคะ ดวงของชาวกรกฎในเดือนตุลาบอกได้เลยว่าดีมากๆ เพราะว่ามีไพ่ดีที่สุดในสำรับสองใบเลยนะคะ ไพ่ใบ The World ตัวนี้นะคะเป็นดวงชะตาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันช่วงนี้ชีวิตของคุณได้ผ่านพ้นอุปสรรคและวิบากกรรมทั้งปวงแล้ว ต่อจากนี้ไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมานะคะ มันก็จะพลิกไปในทางที่ดี ดวงชะตาที่เคยอภัพนะคะ กลับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เขาเรียกว่าจะมีการมีพระเจ้าหรือโชคลาภโชคชะตานะคะจะพบแต่ความสงบสุข ฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้น ครอบครัวสุขสมบูรณ์นะคะ ไพ่ใบนี้ความเป็นอยู่จะดีขึ้นนะคะ จิตใจที่สำคัญจิตใจของชาวราศีกรกฎ ทำจิตใจให้ดีขึ้นด้วยนะคะ ดวงชะตามันจะเกื้อหนุนชีวิตนะคะ ด้านความรักก็จะพบรักที่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ หรืออาจจะอยู่ด้วยกัน อาจจะยังไม่ได้มีพิธีรีตองนะคะ ไพ่ที่ดีจาก The Sun The Sun เนี่ยดวงของคุณก็มีนะคะ คือช่วงนี้จะดีชีวิตจะพบความสุขสงบทั้งเดือนเลยนะคะ แต่ว่าเน้นจิตใจก็ต้องใฝ่ธรรมะให้ทำบุญทำทานด้วยนะคะ มันจะได้เกื้อหนุนนะคะ เล่นทำบุญดีเยอะๆนะใบที่สองนะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัวนะคะ ใบนี้ก็เป็นสามถ้วยนะคะ ด้านความรักครอบครัว อารมณ์ความคิดนะคะ ช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าดีนะ มีโอกาสได้ไปงานเลี้ยงรื่นเริงสังสรรค์นะคะ พบปะเพื่อนฝูง ไปนี้นะ ก็ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ดีขึ้นมีความเข้าใจนะคะ บางท่านนะอาจจะมีเกณฑ์ ได้แต่งงานหรือว่า มีบุตรนะคะ ส่วนสุขภาพร่างกายเขาบอกว่าก็จะกลับมาฟื้นฟู ดีแล้วก็กลับมาปกติอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือประการหนึ่งก็อาจจะได้ไปท่องเที่ยวหรืออะไรไป ไปแบบ ไปในจุดที่เรามีความสุข นะคะ ตัวนี้นะเป็นไพ่ที่ที่ดีมีความ สมหวังด้านความรักอยู่นะคะ ใบที่สามสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังนะคะ เป็นห้าไม้เท้า เขาบอกว่าจะเผชิญกับ คู่แข่งอย่างสุดกำลังต่อสู้กับอุปสรรคนะคะ แต่ว่า มันต้องใช้ตัวคุณนะต้องมีความกล้าเด็ดเดี่ยวด้วยนะ เน้นนะคะ สติปัญญามุ่งมั่น ทั้งแรงกายแรงใจสมอง ระดมมันเข้าไปนะคะ ระดมมันเข้าไปเลย อืม มันอาจจะติดขัดไปหมด แต่ว่าเป็นแค่ระยะสั้นๆนะคะ ไม่ได้เลวร้ายอะไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ไม่ต้องกลัว เรื่องการลงทุนนะคะ ยังไม่ควรร่วมหุ้นกับใครให้ทำคนเดียวไปก่อนนะ ใบที่สี่นะคะ เป็นพื้นฐานที่ส่งเสริมดวงนะคะ ก็หยิบได้เป็นไพ่เดอะซันอย่างที่แม่บอกไปนะ ดวงของคุณนะคะ ก็จะมีโชค ก็มีโชคมาทุกๆด้านนะ ถือว่าดีนะคะ ท่านที่โสด จะได้เจอคนที่ดี นะคะ เดือนนี้นะ หรือที่อยู่ด้วยกันก็จะเกื้อหนุน ให้ดี ขึ้นไปนะคะ จะโชคดีในทุกๆด้านนะ เพราะว่าเป็นไพ่เดอะซันนะคะ เป็นไพ่ที่แบบ แล้วมันก็มีองค์ประกอบอะ อย่างที่บอกไปอะ มีสามถ้วยอย่างเงี้ย มีไพ่เดอะเวิลด์นะคะ คือจะสรุปเลยก็ได้นะ แต่ว่าก็จะอ่านไปทีละใบนะคะ ดวงชะตาจะประสบความสำเร็จงานเงิน มักมีโอกาสดีๆเข้ามา ต่อให้มันแย่นะคะ มันก็จะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะ ทำให้วิกฤตมันผ่านไปได้นะคะ ช่วงที่เลวร้ายอ่ะ มันจะเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆนะ ดวงเฮงดวงดีจะเป็น เป็นคนที่ อ่า จะมีคน ที่รู้จักบางท่านนะ ที่ อ่า อาจารย์ที่เขาบอกนะคะ อาจารย์ที่ไพ่ยิปซี เกณฑ์เป็นดาราเป็นคนดังก็หยิบได้ไพ่เดอะซันนี่แหละนะคะ อืม ดวงดีไม่มีตกอับไม่ต้องกลัว นะคะ จะดวงดีอย่างประหลาดด้วย อ่า แม้วิกฤตชีวิตมันจะย่ำแย่นะ มันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะ ดีแน่นอนนะคะ ก็ทำจิตใจแล้วก็ทำอยู่ในศีลในธรรมด้วยนะคะ มันก็จะเพิ่มพูนแล้วก็ดีขึ้นไปนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ มีบุตรตั้งครรภ์มีโชคลาภจากบุตรด้วยนะคะ มีมีอาจจะมีโชคลาภจากบุตรหรือบริวาร ก็ได้นะ ใบที่ห้านะคะ เป็นฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือนะคะ ก็มีโครงการมากมายไม่รู้จบ เป็นคนที่เข้ากับคนง่าย คบได้ตั้งแต่ ขอทานยันรัฐมนตรี เป็นคนที่มีใจ โอบอ้อมอารี นะคะ ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางแล้วติดต่อประสานงานกับลูกค้าก็จะดี การขนส่งอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะคะ บางท่านนะ เพราะว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าเข้ากับคนได้ง่าย แต่อารมณ์ค่อนข้างที่จะเอาแน่เอานอนไม่ได้ บางทีทำไปแล้วก็เบื่อเร็ว อืมนะคะ ดูดูด้วยนะ การเข้าสังคมก็ดียังสร้างมิตรภาพได้นะ เป็นคนที่พูดเก่งนะ อาจจะอย่างที่แม่บอกไปอ่ะ มีเกณฑ์นะคะ ได้ไปงานเลี้ยงเรื่องเริงสังสรรค์หรือต่างๆ พบปะกับลูกค้านะคะ การงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มดีแล้วแหละนะคะ ไพ่ใบที่หกนะคะ เป็นเหตุการณ์ในอนาคต Impress ไพ่ใบนี้เป็นไพ่สูงสุดของผู้หญิงเลย นะคะ ชาวราศีกรกฎเดือนตุลานี้ดีนะ เขาบอกว่าผู้หญิงนะคะ จะเขาเรียกถ้าแบบว่า จะมี คือจะสบายอ่ะ อืม นะคะ จะสบายเป็นคนที่ดวงดีอยู่ ผู้ชายชาวราศีกรกฎก็จะ นารีอุปถัมภ์นะคะ เดือนตุลาอาจจะได้โชคจากเพศตรงข้าม นะ หรือบางท่านก็มีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะได้รับการสนับสนุนให้เป็นใหญ่ มีคนชอ มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ ผู้หญิงเขาบอกว่าบางท่านก็ไม่ต้องทำงาน มีสามีเลี้ยง เออ นะคะ ดีนะ อืม ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงผู้ชายท่านใดนะลองทำค้าขายหรือว่าทำธุรกิจทางด้านผู้หญิง ก็ดีนะคะ อืม พวกของกินต่างๆ ดวงเป็นคุณแม่ด้วยนะ จะได้โชค บางท่านอาจจะตั้งครรภ์นะ อย่างที่แม่บอกไปนะ มีเกณฑ์นะคะ อืม มีเกณฑ์มากๆเลยอะ เดือนตุลาหรือว่า เป็นอะไรที่แบบแฮปปี้อะนะคะ ด้านความรักจะดูดี จะดีนะ ไม่รู้ว่าจะมีเกณฑ์แต่งงานหรือเปล่า เออ หรือว่าได้อยู่ กับครอบครัวอย่างเงี้ย บางท่านนะไกลกันแล้วก็มาพบเจอกันได้ไป ร่วม ทานข้าวหรือไปงานเลี้ยงเจอ คนที่ดีในครอบครัวเจอญาติผู้ใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ คุณผู้ชายก็จะเจอผู้หญิงที่ที่ดีอยู่นะคะ แต่ว่าจะจะแบบว่า อาจจะมาช้าหน่อยแต่ว่ามีนะคะ แต่ว่าจะเฮงอยู่นะ ใบที่เจ็ดตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัยนะคะ ก็จะเป็นหกดาบนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางได้ไปเที่ยวหรือไปอะไรต่างๆ และอาจจะ พวกปัญหาหรืออุปสรรคที่มันมีนะคะ ก็จะเป็นเหมือน เรือนะที่ลอยอยู่ในน้ำนะคะ รอให้คลื่นมันพัดพัดไปเข้าฝั่งเอง บางทีมันไม่สามารถไปทำหรือไปแก้ปัญหาได้นะคะ ต้องรอเวลา และทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีและมันก็จะเงียบไปเอง ควรหาเวลาไปพักผ่อนก็ได้นะคะ เกี่ยวกับน้ำจะดี นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะนะ เดือนนี้นะคะ ต่อให้มันมีมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ใบที่แปด สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้าง อ่า Emperor นะคะ คุณผู้ชาย ชาวราศีกรกฎนะคะ นอกจากคุณผู้หญิงจะได้ไพ่สูงสุดแล้วนะ คุณผู้ชายนะคะ ก็หยิบได้เป็นไพ่ใบสูงสุดในสำรับเหมือนกันตัวนี้นะคะ เป็นคนที่ บุกเดือนเนี้ยจะเป็นคนที่แบบว่ามีออร่าขึ้นมาทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะ เป็นไพ่สูงสุดคือไพ่ดวงใหญ่อะจะได้เป็นบุรุษหรือว่ามีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ หรืออีกประเด็นก็คือต่างชาติ ท่านใดที่ติดต่อกับต่างชาติ จะเป็นผลบวกมากเลยในเดือนตุลานะคะ เป็นนายจ้างชาวต่างชาติเป็นเพื่อน หรือว่าดวงจะไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์จะดีนะคะ ถ้าจะเรียนก็คือเก่งนะคะ เป็นคนที่มี เดือนนี้อาจจะได้ เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งหรือการงานหรืออะไรที่มันดีอ่ะ จะเป็นใหญ่นะคะ ถ้าลง อะไรสักอย่างหนึ่งก็จะได้เป็นผู้ชนะ นะคะ เป็นผู้ที่มีอำนาจ นะคะ ตัวนี้นะ ถือว่าดี นะ ถ้าร่วม ถ้า ถ้าได้ทำอะไรเกี่ยวกับต่างชาติจะถูกโฉลกดีมากเลยนะคะ ใบที่เก้านะคะ ความคิดภายในใจ The Lover ตัวนี้ก็คือ จะเหนื่อย จะมาตกมาตายด้านความรัก ความรักมันก็มีสมหวังมีอะไรแต่ว่ามันก็มีความคิดเครียดซับซ้อน อะไรในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะที่คุณไม่สามารถไม่อยากให้ใครรู้ แล้วก็เป็นช่วงที่กำลังจะตัดสินใจ ให้ลองพิจารณาดูนะคะ ถึงความถูกต้องถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ ยังเอาสิ่งที่ดีและถูกต้องดีกว่านะคะ ความ สุขมาแป๊บหนึ่งที่เหลือก็จะเป็น ความทุกข์ เราจะทุกข์เพราะเราอยากมีความสุขอย่างที่ ไม่เคยได้เป็นคำกลอนที่มีมาแล้วนะคะ เป็นข้อคิดต่างๆนะ เพราะฉะนั้น ทำงานเหนื่อยมา แต่เครียดเรื่องความรักเรื่องครอบครัวเหนื่อยยิ่งกว่าอีกนะคะ อันนี้ก็ ฝากให้คิดนะ ใบที่สิบนะคะ ตัวสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมดก็เป็นหก หกถ้วยนะคะ ด้านความรักอีกเหมือนเดิมนะ ไพ่ของการกลับมาอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าหรือญาติมิตรสหายเก่าหรือแฟนเก่าที่หายไปนานก็จะมีโอกาสได้คราวๆ หรือการกลับมาหรือมีโอกาสครุ่นคิดสิ่งที่มันผ่านไปแล้วเอากลับมาคิดวิเคราะห์ใหม่พิจารณาใหม่ นะคะ หรือ อาจจะได้เจอคนที่อายุน้อยกว่า กลับเข้ามาพูดคุยหรืออาจจะเป็นในญาติในเพื่อนหรือว่าในแฟนเก่าต่างๆนี่แหละที่อายุน้อยกว่า นะคะ ก็ทะเลาะกันก็จะกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในครอบครัวนะ ก็พยายามนะคะ พูดคุยเจรจากันให้ดีนะคะ มันก็จะผ่านไปได้ ก็จะสรุปดวงของชาวราศีกรกฎเอาง่ายๆสั้นๆนะคะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเดือนนี้จะดวงดีในทุกๆด้านนะคะ จะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ ต่อให้คุณเจอปัญหานะคะ ตัวนี้เจอคู่ต่อสู้หรือปัญหาอะไรต่างๆที่มันเข้ามานะ ยกเว้นเรื่องความรักนะคะ การงานการสุขภาพ การเงินอย่างเงี้ย เริ่ม เริ่มดีขึ้นมาและจะมีโอกาสได้ เจออะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นนะคะ ดวงจะ ประสบความสำเร็จแล้วก็ดี นะ เพราะว่ามีทั้ง The Sun แล้วก็ The World นะคะ อืม มีเกณฑ์นะ อาจจะได้โชคลาภจากบุตรหรือว่าบริวาร ด้านไหนนั้นไม่แน่ใจ อ่า ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคลนะคะ ให้หมั่นเร่งทำกรรมดีไว้นะคะ สิ่งที่มันจะดี กรรมที่มันจะดีตามมา มันจะได้เข้ามาเร็วแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆนะคะ อ่ะ ทำจิตใจให้สงบ ดวงนะคะ เดือนนี้จะถูกโฉลกกับชาวต่างชาติมากเลยนะ เดือนนี้นะคะ ถ้ามีเกณฑ์จะไป ต่างประเทศหรือติดต่อค้าขายกับต่างชาติ หรือมีเพื่อนต่างชาติอย่างเงี้ย จะดี บางท่านก็ จะไปเรียนหรืออะไรต่างๆนะคะ ก็ ดีนะ ด้านความรักนะคะ ก็จะมีเจอเพื่อนใหม่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ บางท่านมีโอกาสมีเกณฑ์ได้เป็น คุณแม่คุณพ่อมือใหม่นะคะ ดวงดีจากบุตรเป็นบุตรอภิชาติแหละที่มาเกิดนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปงานเลี้ยงรื่นเริงสังสรรค์พบปะต่างๆ แต่มันก็ยังมีปัญหาและความปวดหัวตามมาอยู่นะ ความรักนะคะ ที่โกรธทะเลาะกันก็จะกลับมาพูดคุยคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้เจอเพื่อนเก่า ที่หายไปนานได้รับการติดต่อจากญาติหรือเพื่อนเก่าหรือคนรักเก่านี่แหละ นะคะ สุขภาพก็จะมีการกลับมาฟื้นฟูดีนะคะ อาจจะหายเป็นปกติอีกครั้งหนึ่ง การเงินนะก็ดีเหมือนกันนะคะ เริ่มดีขึ้น อาจจะ เริ่มหมุนขึ้นอาจจะมีมีไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะดีกว่าเดิมไม่ติดขัดอะไรเยอะนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนตุลานะ ขอให้ดวงดีแล้วก็เฮงๆนะคะ ทำจิตใจให้อยู่ในศีลในธรรมเร่งทำกรรมดีนะคะ สวัสดีค่ะ